ครับสวัสดียามเย็นนะครับ ครับวันนี้ผม จะมาเติมอาหารให้ไส้เดือนนะครับ นี่ครับใช้ เศษอาหารเศษผักจากในครัวเรือนของเรานะครับนี่ครับ นี่เป็น เศษ เปลือกบวบนะครับ ที่จะตัด ก่อนจะเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ยครับตัดแล้วเปลือกมันเหลือครับ ผมก็จะมาเป็นเอาเป็นอาหารไส้เดือนครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ นี่ครับเรามี ที่กำจัดขยะอินทรีย์ขยะ มูลฝอยอยู่นะครับนี่นะครับ ไส้เดือนนี่แหละครับ อันนี้ใส่เปลือกแตงโมไปครับแต่ว่าเราจะใส่เพิ่มนะครับ ให้เขากินเยอะๆเลยนะครับ จะได้มีมูลไส้เดือนให้เราได้ใช้นะครับ เขาไม่ตัดนะครับ เพราะว่าเขาตัดมาแล้ว เนี่ยครับเอาเปลือกบวบเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับมันหักได้นะครับก็หัก ให้เป็นเชคเล็กครับจะได้ย่อยง่ายๆครับ <coughs> ขออภัยครับเสียงแหบครับพอดีเป็นหวัดอยู่ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ก็ฝากท่านรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ บีลงไปนะครับ ขยะไม่ต้องทิ้งนะครับให้มันเหม็นเน่านะครับเอามาเป็นอาหารไส้เดือนนะครับ อีกต่อหนึ่งนะครับ กบเรากบไปครับ ไม่ต้องทิ้งให้เป็น มันเน่าเสียให้มันสร้างก๊าซเรือนกระจกเราไปเผาไปย่อยสลายนะครับ นี่ครับเอามาเป็นอาหารนี่ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับเอามูลไส้เดือนเนี่ยพวกอย่างเงี้ยพวก เอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้ครับ แต่ตัวไส้เดือนนะครับไปใส่ต้นไม้ต้นไม้ก็เติบโตดีนะครับเพราะไส้เดือนเขาจะช่วยพรวนดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยนะครับ นี่ครับ ใส่อันนี้ด้วย ยังมีตัวอยู่นะครับ พอหลังจากใส่อาหารอย่างเงี้ยผมก็จะ ปล่อยเขาให้เขาแห้งไปเลยนะครับ เพื่อจะรอเก็บเกี่ยวมูลไส้เดือนนะครับ นี่ก็จะเปียกๆหน่อยนะ ผมรดน้ำไป ความเพิ่มความชุ่มชื้นครับเพราะช่วงนี้มันก็ร้อนครับ ไส้เดือนเราจะตายครับนี่ ใส่ลงไปเลยครับ นี่บีหน่อยครับบี ให้แบบว่ามันแตกนะครับ เราจะไม่ทิ้งให้มันเปลืองครับให้มันแบบว่าสร้าง มลพิษให้กับโลกครับ มาเป็นอาหารไส้เดือนมาผลิตปุ๋ย ดีกว่าครับนี่ ใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่านะครับ แม้จะเป็นขยะ เนี่ยแม้จะเป็นขยะนะครับแต่ก็มีค่านะครับนี่ ทุกอย่างมีค่าหมดครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ มันยังไงนะครับ จะใช้ทางไหนนะครับ มันจะมีประโยชน์ทางไหน หรือมีค่าที่ไหนนะครับ เราต้องหาค่าของมันให้เจอนะครับ คุณค่าของมัน บางอย่างมีมากหลายเลยนะครับ แต่เราแค่ไม่รู้วิธีใช้วิธี การ ไม่รู้ว่าจะเอาไปที่ไหนนะครับ นี่ครับ นี่ ถ่าย ไส้เดือนเขาต้องกินเขากินตลอดครับ พวกนี้จะกินไวมากครับแป๊บเดียวผมใส่เปลือยแตงโมไปครับแป๊บเดียวเขากินจะหมดแล้วครับเนี่ยใส่ลงไป ชึบกบไว้เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมใส่ ในต้นเป็น ต้นหญ้าต้นข้าวนะครับวันนี้มันโตมันขึ้นเยอะเกินครับ ก็เลยถอนออกมา แต่ผมไม่อยากทิ้ง ผมก็เลยมาใส่ให้ไส้เดือนกินครับ นี่นะครับ ให้อาหารไส้เดือนยามเย็นนะครับ เรา ปิดเอาไปปิดฝานะครับ ต้องปิดให้สนิทนะครับ เพราะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวอะไรมันได้กลิ่นขยะอย่างเงี้ยครับหนูมันจะลงไปคุยไปเล่นนะครับ ผมเลี้ยงไว้2กะละมังนะครับอันนี้ เดี๋ยวอันนี้เป็นไทเกอร์ครับเดี๋ยวไทเกอร์เรา รอครบอายุก่อนครับ22วันเดี๋ยวเราจะมาแยกลูกแล้วก็เอามูลไส้เดือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยกใส่ก่อนครับ มืดหน่อยครับ ผมเอาไว้ในที่ลม ไว้ในที่มืดๆเลยครับ เอาผ้าคลุมไว้นะครับต่อไป กันหนูกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าให้มันได้กลิ่นครับ ถึงได้กลิ่นแต่ก็อย่าให้เห็นอย่าให้มันเห็นครับว่าอยู่ตรงไหน ปิดไว้อย่างเงี้ยเอาขวดน้ำ วางทับไว้อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงไว้2กะละมังครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับครับ